สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกรซ channel อีกแล้วค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พบกันตอนสายๆเลยค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ขึ้นมาป่ามาภูตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้น่ะเป็นมื้อย้ายข้าวประดับดินนะคะเนาะ ทำบุญจ้ะ ทำบุญก่อนเนาะค่ะเนาะ เสร็จจากการทำบุญใส่บาตรแล้วก็ขึ้นมาภูจ้ะ ก็มาเลาะมาเจาะเบิ่งเห็ดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เห็ดเอ่อก่อแดงแน่ เห็ดตะไคร้แน่นะจ๊ะเนาะ เห็ดดินนั่นแหละ ถ้าสิมีเห็ดหยังก็ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ๊ะเนาะ พบกันในวันที่สองกันยายนนะจ๊ะเด้อ เป็นเดือนใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ท่านผู้ชมทั่วโลกนะคะเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ้า ว่ามื้อนี้สิหมานเห็ดหยังแน่ ไปกันเลยจ้า พ้อแล้วจ้า หนึ่งดอกนะคะเนาะ เห็ดก่อแดงนะจ้า เป็นดอกที่สองของวันนี้นะคะเนาะ อืม โอ้ย เป็นขานะจ้า ขายาวๆใหญ่ๆเลยเนาะ เออ เดี๋ยวขาเป็นขาเลยจ้ะ เห็ดมันปูจ้า เห็ดมันปู สองดอกนะจ๊ะเนาะ พึ่งวึ่งอยู่กับเพื่อนๆ มื้อนี้นะ ดอกใหญ่คักจ้ะ โอ้ย ดอกเดียวว่าเต็มตาเลยบ่เนี่ย ขอมดกันนะคะ น้ำมดหลายๆ พาดเพื่อนๆ พู้นน่ะ เต็มฝ่ามือเลยจ้ะ ดอกเดียว โป้ย ผลอิ่มแล้วจ้ะ ดอกเดียวนี่ อืม แม่น้องเกรซเอาลงตา เต็มตาแล้วจ้ะ มึงไง ดูนะ เต็มตาเลยจ้ะ เต็มก้นตาเลย <laughs> ได้เห็ดสามดอกเต็มตาแล้วจ้ะ ลุ้นไปชมนำกันอีกนะคะเนาะ เพื่อสิพ้ออีกนะจ้ะ ผมนี่สามดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ หนึ่งดอกจ้ะ สองดอก สามดอกจ้ะ แต่ว่าดอกนี่อาจจะแก่แล้วมั้งคะเนาะ เก็บเลยจ้า โอ้ย ดอกนี้ มันขาเลยจ้ะเพื่อนๆ ปาดโธ่ ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ปาด เพื่อนๆ มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ หมดเนาะค่ะเนาะ หมดหลาย นี่จ้ะ ท้องขาวจั๊วะเลย สะออนขาใหญ่นะจ๊ะเนาะ โอ้ย ผึ้งวึ่งเลย ดอกหนึ่งจ้ะ อืม โอเคนะคะเนาะ ท้องขาวๆ อยู่ เห็ดโคกจ้า สองดอกจ้า ทางนั้นดอกหนึ่งนะคะเนาะ โอ้ย ขานะ เป็นเสื้อซะนะจ้าดอกเนี่ย เบาดอก ก็สิพาเปลี่ยนโคกเนาะค่ะเนาะ โคกนี่ก็หาหมดแล้วจ้า นี่จ้ะ ก็ได้อยู่ประมาณหกเจ็ดดอกจ้ะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันดอกใหญ่ๆ ก็เกือบเต็มตาแล้วจ้ะ พาพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนโคกใหม่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ เฮาก็สิไปทางทางนั้นล่ะจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำกันอีกแล้วค่ะเด้อ ว่าสิหมานอยู่บ่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็มาถึงหมายใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่ทางถนนมันตัดฮอดกันหมดเลยจ้ะ ซุมื้อถนนนี่ตัดฮอดกันหมดเนาะค่ะเนาะ สบายจ้ะ สะดวกสบาย ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ้า ว่าสิหมานจักดอกบ่ นี่ก็เป็นป่าเห็ดก่อคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดแป้งนะจ้ะเด้อ แกงแซ่บเลยจ้ะเห็ดเนี่ย เห็ดแป้งนี่เขาจับหลังเพิ่นเพิ่นสิขาวๆคือแป้งเนาะค่ะเนาะตรงหลังเพิ่นเนี่ย พอแล้วจ้าดอกหนึงจ้า อุ้ย <laughs> ล้มละ โอ้เพื่อน เพื่อนเพื่อนมึงแน่เนี่ยเห็ดดอก นี่ดอกเดียวมีสองดอกแล้วจ้ามึงแน่เนี่ยนี่บ่บ่มีขาเนาะค่ะเนาะ เออ เห็ดแปลกประหลาดนะครับเพื่อน ดอกที่สองนะคะเนาะของป่านี่จ้า จุ่มหนึ่งนะจ้า สวยจ้า เห็ดมันปูจ้า สี่ดอก มาพ้อเห็ดปวกไก่น้อยนะคะเพื่อนๆ แม่น้องเกดก็สิเก็บซะก่อนแล้วค่ะเนาะ เพราะว่างามงามเลยจ้ะมื้อนี้ หลายๆเลยจ้ะข้างบนก็ โอ้ จ้ะข้างบนก็ขาวเต็มเลยนะเพิ่นน่ะเนาะ เก็บซะก่อนจ้ะ งามงามจ้ะ แข็งๆเลยเนาะ โอ้เป็นจุ่มแล้วจ้ะ นี่เป็นจุ่มๆเลย แม่น้องเกดขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมันสิค่ำเนาะค่ะเนาะ หมู่บักใหญ่นึงจ้ะเดี๋ยวไปสรุปกันตอนสุดท้ายแล้วนะจ้ะเนาะ แหน่เพื่อนๆสิบ่เก็บจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ หมู่บักใหญ่เลยจ้ะน่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้ะ นี่ก็ค่ำแล้วเนาะเพื่อนๆโอ้ยจั่งใดเนาะบัดนี้ยังอยู่ไกลจ้ะจ้ะ มาเก็บอยู่ไกลๆเลยเนี่ย ภูโคกยาวเลยจ้ะเนาะ พิกัดไกลๆ นี่แม่น้องเกดก็ขึ้นมาภาคบ่ายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยค่ำไว มาพ้อเห็ดปวกไก่น้อยมาพ้อตอนตอนค่ำตอนจ้ะ มาหมายสองเนาะหมายสองจั่งพ้อเห็ดปวก นะ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้ะ บ่เก็บก็สะออนเนาะค่ะเนาะ แซ่บเด้อ ไปเอาะไปหมกเนาะค่ะเนาะ แซ่บเลยจ้ะ มาสรุปคลิปการหาเห็ดของแม่น้องเกดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ จ้า เห็ดปลวกไก่น้อยก็ได้หลายเติบนะจ้ะเนาะ น้องเกดก็ฟ้าวเก็บมาจ้ะ มันค่ำแล้ว นี่จ้า เห็ดไก่ก่อแดงแน่นะคะเนาะ ส่วนมากเป็นเห็ดก่อแดงจ้ะ เห็ดดินกันหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็หมานเด้อจ้ะ มื้อนี้หมานทั้งเห็ดปลวกหมานทั้งเห็ดก่อแดงเนาะค่ะเนาะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกด channel นี้ด้วยจ้า ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่น้องเกดก็ต้องขอตัวกลับลงเมือก่อนจ้ะ มืดแล้วค่ำแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ยังอยู่เทิงภูอยู่เลยจ้ะเนี่ย <laughs> สวัสดีจ้า